ห้าสิบ ล้านปอนด์ทุกคนยังจำได้ไหมครับ เป็นดีลมหาศาลเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ดีลดีลนี้ทำให้แฟนบอลเชลซีตกตะลึง แต่ความคาดหวังกับซุปเปอร์สตาร์คนนี้สวนทางกับผลงานอย่างยิ่ง นี่คือดีลของเฟอร์นันโด ตอเรส ความคาดหวังที่กลายเป็นความปวดร้าว ย้อนกลับไปครับ เดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด เชลซีปิดดีลเฟอร์นันโด ตอเรสจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ถือว่าเป็นสถิติแพงที่สุดของอังกฤษณเวลานั้น และนี่เป็นดีลที่เขย่าวงการทั้งยุโรป ในตอนนั้นครับ เฟอร์นันโด ตอเรส คือตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกครับ ยิงให้กับลิเวอร์พูลไปถึง แปดสิบ ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบ นัด ได้รับยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกณเวลานั้น แฟนบอลเชลซีครับต่างกับดีใจตื่นเต้นและคาดหวังนะครับ เขาจะมาผนึกกำลังกับดิดิเย ด็อกบา อาเนลกา กลายเป็นสามประสานอันน่ากลัว ที่ทีมไหนเจอเชลซีต้องเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือตอเรสดับสนิทหลังสวมเสื้อเชลซี เรามาดูสถิติของเฟอร์นันโด ตอเรสกับเชลซีกันดีกว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ นัด ยิงได้แค่ ยี่สิบ ประตูเท่านั้น เฉลี่ยนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ ห้าจุดห้า เกม แม้จะมีโมเมนต์ระดับตำนาน เช่นยิงประตูใส่บาร์เซโลนาในยูฟ่าปี สองพันสิบสอง แต่ภาพรวมเขาถือว่าไม่ใกล้เคียงเลยตอนที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูล แต่ยังไงก็ตามนะครับ นักเตะอย่างเฟอร์นันโด ตอเรสเนี่ย ก็สร้างโมเมนต์ต่างๆ ให้เราจดจำ ไม่ว่าจะเป็นเกมกับเบนฟิก้า เกมกับบาร์เซโลนา รวมถึงนะครับ เขาเองเนี่ย ก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซี เอฟ เอ ครับ แต่น่าเสียดายครับ เขาไม่ได้จับโทฟี่พรีเมียร์ลีกนั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลเชลซีต่างคาดหวัง แต่มันสวนทางกับผลงานอย่างมากมาย แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ การที่เชลซีทุ่มซื้อตอเรส ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ได้ผลงานแค่บางประตูที่น่าจดจำ สุดท้ายครับ ดีลนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญให้กับบอร์ดบริหารและแฟนบอลว่าค่าตัวไม่ใช่ทุกอย่าง บางครั้งสิ่งที่ทีมต้องการอาจจะอยู่ตรงหน้า แต่เรากลับมองข้ามไป ถ้าอยากให้ทำต่อแค่กดไลค์ ถ้าอยาก Subscribe ให้คุณออกไปกินกะเพราดีกว่าครับ อ้าว ลืมไป ตอเรสได้แชมป์ยูโรปาลีกด้วย